เร็วๆนี้ยังไม่เห็นแต่ยังเห็นว่าคนที่อายุประมาณห้าสิบประมาณเนี้ยค่ะ จะได้ขึ้น จ้ะ
ที่ว่านี่คือผู้นำใช้คำว่าผู้นำคนใหม่ไหมเพราะว่ามีคนถามเยอะมากว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนนะแต่อยากรู้ว่านายกคนใหม่
ก่อนจะมีผู้นำคนใหม่นะคะจะมีผู้นำกลุ่มเก่าขึ้นมาก่อนค่ะ
ว่า อืม
อืม ได้จากการแต่งตั้งซึ่งจะทำให้คนมีปัญหาเข้า แบบมีปัญหาหนักกว่าเดิมอีกหนูบอกเลยว่าอยากเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดต่างประเทศต้องเข้ามาช่วยค่ะคนไทยเท่านั้นไม่รอด
เข้ามาช่วยในรูปแบบไหนอะครับ
เอ่ออาจจะเรียกร้องสิทธิหรือว่าดึงความเป็นประชาธิปไตยกลับคืนมาให้ได้แบบเต็มรูปแบบ แต่หนูคิดว่าทำยากค่ะ
อืม
อืม
แต่แต่แต่หน้าตาของนายกคนใหม่เพราะเราเราคุยเราเราคุยเรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้วเนาะ เราคุยเรื่องนี้กันมาสิบกว่าปีเราเราแค่ มองภาพเท่านั้นเองว่าเอ๊ะหน้าตาจะประมาณไหนรูปลักษณ์เพศอายุอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
คนต่อไปเนี่ย พอจะบอกได้ไหมครับว่าเพศอะไร อายุประมาณเท่าไหร่รูปลักษณ์เป็นยังไง
เพศชายอายุประมาณห้าสิบกว่า หน้ายาวค่ะ หน้าปุปุหน่อย ค่ะ smart แล้วดูมีวิสัยทัศน์
อืม มาจากขั้วเดิมๆหรือขั้วใหม่หรือว่า เปลี่ยนทิศไปเลย
คนนี้เป็นขั้วใหม่แล้วค่ะ
อืม
แต่ขั้วเก่าที่จะขึ้นมาหรือจะทำอะไรเร็วๆนี้ค่ะน่าจะประมาณมีนาเมษาคิดว่าน่าจะเป็นคนผิวเข้มอวบ มาจากขั้วเดิม
อวบผิวเข้ม อืม
ค่ะ
และฟ้าใหม่ที่ว่าเนี่ยจะประมาณปีไหนครับ
เอ่อขอรอลุ้นตอนช่วงพฤษภาคมปีหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม เราต้องลุ้นอะไรบ้างอะหมอปลาย
อืม เราลุ้นเดือนกุมภา ถ้าจะตีตีให้หนัก ตีให้หนัก แล้วก็จะมีการเปลี่ยนช่วงประมาณเดือนมีนาเมษา ถ้ามีนาเมษาเปลี่ยนไม่ได้ความหวังเราเงียบ ยาก แต่ถ้าตีได้มีนาเมษามีการเปลี่ยนพฤษภา เตรียมตัวเราน่าจะโชคดีแน่นอน
อืม
ค่ะ